โอเคครับ จะเป็นเด็กดี
ไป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  เอาให้มันจริงเหอะ
ครับหนูเด็กดีตลอดรักปานะจุ๊บจุ๊บ
พี่ซีโร่
นะโลก
อยู่ขวา ไอ้โล่
พี่กิ่งพี่สวัสดีพี่
โล่เนาะ
งับ
เสร็จแล้วเหรอพี่
ให้อย่าเรียกแล้ว
ยังไม่เสร็จแต่ให้ไปดูสถานที่ก่อน
ได้พี่ได้ครับได้คือยังเป็นโล่งๆอยู่ใช่ไหมพี่
มีเปลี่ยนเสื้อมาเหรอ
ยังโล่งๆคือให้ดูเพราะว่า
อ่ะทางนี้ได้ทางนี้ได้เพราะผมกลัวคนแม่งก๊อป
เพราะว่ายังไม่ได้แต่ ถ้าก๊อปเดี๋ยวกูก็หนีทัน
มันก๊อปอยู่แล้วพี่มันสนใจไหน
มีเปลี่ยนสีผมหรือเปล่าเนี่ย
ก๊อปเมืองเราให้ทันเถอะกูหนีหมดอ่ะ
มันน่าจะฝนตกมา อ๋อเป็นผม
ก็นั่นแหละมันค่อยๆตามมาเรื่อยไงมันก๊อป แล้วว่าไงน้อง
ครับพี่
จะบอกว่ามีปัญหาเรื่องตำรวจ
อ๋อ เนี่ย ครับ
ยังไงอะ
คือวันเนี้ยผมอะไปขับรถให้ไอซันไดมอนด์มา แล้วก็รอบแรกก็หลุดครับพี่แต่ว่ารอบสองดันมีสภา
อ่ะรู้เรื่องแล้วที่ว่าโดนปรับ 20 ล้านหรือว่าเห็นบอกว่าให้ไปเป็นตำรวจ2 เดือนเหรอ
น้าเขาไม่ปรับครับพี่น้าเขาเหมือนแบบว่าน้าเขาก็คุยถามว่ารับจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไปทำมาจริงไหมผมก็บอกว่าก็ตามหน้างานที่เห็นเลยครับก็คือทำจริงทีนี้น้าก็เลยบอกว่างั้นไม่ปรับแล้วกันแต่ว่าเป็นเหมือนการซื้อมาอยู่ตำรวจ2 เดือนใช่ใช่เป็นอย่างนั้นครับ
แล้วไงต่อ
ใช่แล้วน้าเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเขาไม่ปรับแล้วแต่ว่าให้มาอยู่ตำรวจขั้นต่ำคือ2 เดือนก่อนมาทำโทษมาช่วยงานตำรวจ
อ่า อ่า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 
ใช่ผมก็เลยตอบรับปากน้าไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือมันก็เหมือนตอนที่แกดูแลผมมาครับแล้วคือตอนนี้ตำรวจมันน้อยอะพี่ ใช่ก็เลยมาช่วยงานน้า
ไอ้สัตว์ล่าสุดเจอก็ไม่น้อยนะโอเคไม่เป็นไรเข้าใจได้
เออ น้อย
ใช่ใช่
น้อยจริงปะวะ
น้อยน้อยคือมันเวลามันไม่ตรงกันเยอะครับพี่มีแค่
โอเคโอเค
โอ้โห
peak time ที่มันเยอะแต่ว่า
ตอนบ่ายนี่
อ๋อ
เวลาอื่นมันน้อย
ตอนบ่ายนี่โดนไล่เป็น10 คันนะงัดร้านอะ
มันน้อยมันน้อยจริงคือเคสมันเยอะมากแต่ว่าคนไล่มันน้อยครับ
เหรอ โอเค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 ฮะ
แล้วคือผมไม่ได้โดนปรับคนเดียวไงคือถ้าผมไม่มาเป็นคือซันก็จะโดนด้วย10 ล้าน
ครับ
ใช่ครับ
อ๋ออ่าเข้าใจเข้าใจ
ก็เลยมาอยู่ช่วยงานก่อน
อืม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 
ตอนแรกผมกะว่าแบบว่าเออวันนี้เจอพี่ผมจะมาถามเรื่องสล็อตอยู่ครับว่าแบบว่าเออถ้าสล็อตว่างผมก็ว่าจะมาขอเป็นสล็อตสำรองแบบ
เออ ตลอดว่างเพราะ
ดูงาน
สล็อต
ว่าเธอเพิ่งออกแก๊งไป
สล็อตเป็นสัตว์ป่าเดินช้าๆปีนต้นไม้
ได้แหละครับ
ไม่ต้องพูด <laughs> เออ
แต่เหมือนดวงผมมันจะไม่สมพงษ์กับพี่ยังไงไม่รู้อ่ะ
พี่ก็คิดอย่างนั้นป่ะโลก
แบบว่าตอนพี่กลับมาผมออกเสร็จปั๊บพอจะกลับมาปั๊บเรียบร้อยเกม
แล้วรู้ไหมว่าวันนี้ไอ้เทนเพิ่งมาขอลาออกแก๊ง ว่าต้องไปเรียนต่อเพิ่งไปเรียนต่อ
ไม่ทราบเลยครับ ใช่ใช่ก็ประมาณ2 เดือนครับพี่แต่ว่าเวลาของผมมันก็กลับมาปกติก็คืออยู่สามรีเหมือนเดิม
เฮียแล้วไอโก้อะครับเฮีย
<laughs> ทำเป็นแบบกำลังเนี่ยกำลังจะคุยกันเนี่ยครับเดี๋ยวจะคุยกัน
เพลินเลยครับ
เฮียอะไรจะ timing ไม่ตรงขนาดนี้
ครับพี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้าได้ออกแล้วเดี๋ยวจะมาสมัครใหม่ครับถ้าสล็อตว่าง
โอเคครับรู้เรื่อง <laughs> ได้โลได้ timing เฮียอะไรวะเนี่ย
ครับพี่เหมือนจะไม่ได้กลับมาอยู่กับพี่กับน้องอะต้องไปอยู่คนละฝั่งตลอด
timing ไม่ได้เลยเฮ้ย แต่พอออกไปครั้งนั้นก็ timing เฮียเลยฮะ
ใช่ครับตั้งแต่ออกไปบวชนะครับพี่ไม่รู้บุญมันส่งหรือบุญมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
พี่ว่าบุญอาจจะส่งก็ได้ว่าอย่ากลับมาเฮียตรงนี้เลยกับไอ้พวกนี้คนอย่ามาเกิดกลัวพวกมัน
พี่คิดเหมือนผมเลยอ่ะเมื่อกี้ผมกำลังคิดอย่างนั้นเลยอ่ะพี่
อืม
แต่ประเด็นคือผมอยากกลับมาอยู่ไงอยากกลับมาเกือกกลัวไงประเด็นอะ
บุญกำลังส่งแบบให้ไปไกลๆ
ไม่งั้น
เออใ
จากไอ้พวกเนี้ย
แบบว่าไม่ส่งดีกว่า
ช่ บุญส่งไว้ออกไปให้พ้นจากไอ้พวกคนพวกนี้คนบาป
แต่พี่บินจะไปบวชใช่ปะล่ะ
ไม่น่าแล้วนะชั่วโมงนี้ดูละ
กูจะบอกให้นะ ว่าชีวิตกูอ่ะไม่สมพงษ์กับพระ
เชี่ย
ไม่เอาเลยเหรอ
กูจะต่อยกับพระตั้งแต่เด็กละ
โอ้ย
โอ้โหไม่ต้องเล่าวีรกรรมก็ได้
เฮียมึงโหดโหดเบอร์ไหนวะ
ผมเคยไปบวชซัมเมอร์1
นั่นน่ะดิ
ครั้ง15 วัน
อ่าฮะ
วันแรก
ซัดเลยเหรอ
พระรุ่นพี่เดินมาเลยเฮ้ยเนนใหม่เหรอ กินมาม่าเปล่า ตอน4 ทุ่ม
โอ้โ
หลังจาก
แล้ว
ห
นั้นผมก็ได้เรียนกินดิไอ้เหี้ยหิว
พี่กินปะ
เอ้าไอ้สัตว์กูเคี้ยวไม่แดกโถ่ไอ้เหี้ย
หรือว่ากิน
วันที่สอง ไปเขาเรียกว่าอะไรนะหลวงพ่อเขาใช้ไปแบบว่าไปแบบทำกวาดลานวัดใช่ไหม
อ่า
พารุ่นพี่เดินมาเน้นล้างน้ำกัน พอไปถึงก็หยิบกรุงทองมาเน้นสูบปะ
โอ้โห
ผมว่า
ตกใจ
ดี
อ๋อ
นึกว่าเข้าน้ำกันชวนไปต้องกันในห้องน้ำ
จริง
ไม่ใช่ครับ
ตกใจ
ผมบวชแล้วผมร้อนครับผมว่าผมไม่ผมคุยกับแม่ผมแล้วแหละ ว่ายังไงชีวิตผมมันไม่เอาศาสนาอยู่แล้ว
เห็นด้วยนะสนามพี่อย่าไปบ่นเลยน้อง
ใช่ เพราะชีวิตผมถ้าเกิดผมไม่เอาก็คือผมไม่เอาผมไม่ฝืนตัวเอง
เออเชื่ ออยู่ เอาอย่างที่มึงอยู่วัดอะไม่กี่วันอะก็เชื่ออยู่
อะไรเนี่ย
เออถ้าฟังอย่างที่มึงเล่ามาแล้วอ่ะกูว่าดีละแบบ
นี่ยังดีนะไอสัตว์กลางคืนไม่สั่งหมูกระทะมาลงไอสัตว์ไม่งั้นเต็มระบบเลย
เออ
โอ้พี่ผมบอกให้แบบผมมีเรื่องเยอะแต่ มันไม่ดีอะไม่เล่าดีกว่าเอาแค่นี้
เออเข้าใจเออเอาแค่นี้พอแค่นี้พอแล้ว
อย่าเลยเพื่อน
แต่ตอนนั้นดูดกรุงทองอ่ะสมัยเด็กๆยังดูดแอลเขียวอยู่เลยช่วงนั้นน่ะเฮียโดนกรุงทองไปมึนเลยตอนนั้นน่ะนอนน่ะมีนอนเลยนั่งพิงอ่ะ
เออ มึนไปหน่อยเหรอ
เออ แต่ว่าแบบ เอาจริงๆพารุ่นพี่เขาก็ดีนะคนนั้นนะ
ๆอ๋อทำให้เราไม่หิวใช่ไหม
สอนผม สอนกูทำหลายอย่างจัดเลย
หืม
ก็ถือว่ายังมีดีอยู่บ้าง
กูเติบโตได้วันนี้เพราะมีเขาเดินเข้ามาในชีวิตกู
รอ รอว่าง เดี๋ยวไปดูแมปแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับพี่เฉินประมาณนี้ครับพี่เดี๋ยวผมไปทำงานตำรวจก่อนผมไปช่วยงานน้าก่อน
ได้จ้ะรู้เรื่องครับได้เลยครับโลดได้เร็วเร็วเร็วเรื่อง
ครับพี่บินสวัสดีครับ
อันนี้
เจอกันครับเจอกันครับพี่
ยังไงครับโล อยากแช่น้ำอะไรบอก
พี่บิลลี่สวัสดีครับ
วันนี้
เฉินสวัสดีครับพี่วันนี้เรียกถูกแล้วครับพี่
เดี๋ยวผมมาผมขอเช่ารถก่อน
โอเค
พี่เฉินรับอะไรไหมครับพี่
รับอะไรก็ได้ที่ไม่เอามึงอะ
ฮะ ทำไมพี่พูดงั้นนะครับผมเสียใจ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่รับอะไรก็ได้ที่เองจะขายอะ
โอ้ พี่พูดงี้หัวใจผมแตกสลาย เฉินขายกล่องเตรียมอาวุธครับพี่ เฉินมีไวเบขายไหมครับ
อะไรนะ
ไวเบครับพี่
ไวเบไม่มีแล้วหมดแล้วน้องของหมดเกลี้ยงแล้ว
อ๋อโอเคครับพี่
ไปพี่คิงไปดูสถานที่แล้วผมมีประชุมด้วยพี่
โอเค
มาได้เลยครับพร้อมละ
ไปดีมาดีครับพี่
ไอเปรอประชุมด้วยเร็วๆตามคนด้วย
ครับพี่
ในที่แรก
โอ้ยขับรถมาก็ได้มั้ง
ไม่เดี๋ยวมันมีที่ดูไว้สามที่อันนี้ที่แรก
เดี๋ยวนะพี่ที่แรกเดี๋ยวพวกนั้นมันไม่แคบไปหรอมันแค่กระย้อมหมาเนี่ยนะ
ไม่ใช่ดูเดี๋ยวพาเขาดูข้างใน
อ๋อ
นี่คือข้างในเห็นนะ
อ๋อมันโอ้โหมันเป็นใสๆเลยพี่
ไม่เดี๋ยวพี่บิ้วใหม่ได้
ให้มันเข้าได้อะนะ
ใช่พี่บิ้วพี่เจาะประตูแล้วบิ้ว
ผมไม่แนะนำอ่ะผมอยากได้เป็นที่โล่งๆอ่ะพี่ ผมมองว่ามันผมอยากได้มันแบบว่าให้มันดูยิ่งใหญ่เลยอ่ะมันต้องเป็นที่โล่งๆครับพี่โล่งๆแบบโล่งๆแล้วแบบว่า
โล่งๆงั้นอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งนี่คือแบ็คพิงเลย
จุดตรงกลางมันต้องเด่นอ่ะจุดตรงกลางมันต้องเด่นมากๆอ่ะ
แล้วอีกที่หนึ่งนี่อยู่ข้างหน้าเราเห็นปะ
ผมไม่ได้ปิดเสียงนะผมไม่ได้ปิดเสียงได้นะ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดอีกที่หนึ่งนี่คือแบ็คพิงเลย
โอเคครับต่อเลย แบ็คพิงเลยเหรอ โอ้ทันเดอร์โดมเหรอ
เพราะเนี้ยข้างในอ่ะข้างในเราโล่งอยู่แล้วในเมืองเรานะของในเมืองเรา
ไม่ได้พี่มันผมอยากได้แบบว่าโลกในความหมายของผมคือไม่ได้อยู่แบบอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ข้างในอย่างเงี้ยมันแคบอ่ะ
อ๋อเราอยากเป็น outdoor เหรอนี่แต่ดูนี้ดิ เห็นนะ
แต่ผมว่ามันก็ยังไอ้นี่เออแต่ก็อย่างนี้ก็ได้อยู่นะแต่ว่าพี่ต้องตีให้แบบฝั่งหนึ่งอะครึ่งวงกลมของอีกฝั่งหนึ่งอะครับพี่คือต้องใหญ่อลังการแล้วแบบว่า
เออ อ่า
มีพื้นที่ให้แบบว่า เดินออกมาโชว์ตัวแล้วแบบว่าต้องอลังการเลยอะ
อ่า อ่าตามที่เราสเก็ต
ใช่ครับ
แล้วก็แต่ว่าที่ตรงเนี้ยพี่ว่าเนี่ยเคยดูแบบ
แต่จุดตรงนี้มันเป็นจุดที่คนผ่านกันเยอะนะพี่มันจะมีปัญหาเรื่องของ section นะครับ
ก็เดี๋ยวทำ MLO ไง พอเข้าไปข้างในก็เป็นอีก section หนึ่ง ทำตรงนั้นได้แล้วก็ตรงพวกเสาพวกเนี้ยพี่ก็จะแบบม็อกเป็นธงอ่ะเหมือนงานกาล่าแบบต่างประเทศที่แบบมี banner อะไรเงี้ยแล้วเวลาเดี๋ยวเราตกแต่งตามเสาไฟต้นไม้เงี้ยเราตกแต่ง banner ได้แบบ
อ่า ครับพี่ อ่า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  ครับพี่
แล้วก็ตรงนี้มีอีกที่หนึ่งก็คือดีเราสามารถ remap ตัว texture billboard ได้ ว่ามีงานตรงนี้มันมี signage
อืมก็ดีก็ดีนะก็ดีนะพี่ก็ดีก็ดีไม่ผมกลัวกังวลเรื่องแค่
อะไรเงี้ย เยอะแยะเออ
section อย่างเดียวครับไม่อยากให้มันแบบมาแล้วแบบว่ามันติด section แลเหลืองและไอ้และส้มอ่ะ
ก็เดี๋ยวเหมือนแบบพี่ตอนเนี้ยพี่ทำอีกอันหนึ่งที่พี่บอกว่าพี่จะ redesign ใหม่ อันนั้นอ่ะพี่ก็ให้แฟกทำ MLO เพราะว่ามันจะได้นั่น อู่ช่างใหม่
ได้ครับพี่ถ้าพี่คิดว่าตรงนี้มันได้อะ
โอเคงั้นเราตรงนี้เนาะเคาะตรงนี้นะพี่ได้ follow ตามนี้โอเค
ได้ครับพี่ได้ครับแล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือพี่ลองนึกภาพนะครับว่าหั่นฝั่งซ้ายเป็นครึ่งวงกลมถูกไหมพี่คือมันเป็นกลมๆใช่ไหมครับเป็นแบบวงรีอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ผมอยากให้พี่หั่นเป็นครึ่งวงกลมนะครับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคือเป็นเหมือนกับเวทีใหญ่ๆอลังการอลังการหน่อยให้แบบว่าเดินออกมาโชว์ตัวได้ส่วนฝั่งขวาอีกครึ่งหนึ่งก็อันนั้นนะครับพี่เอาที่ไอที่บอกพี่อะครับ
อ่าฮะ อ่า
จูๆไว้ก่อน
นึกออก
ครับ
นึกออก โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ได้ follow ตามอันนี้
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวดีไซน์เสร็จยังไงเดี๋ยวส่งให้ดูใน inbox
ได้ครับพี่จัดให้ครับขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากพี่ ไม่ใช่งานแต่งครับไม่ใช่งานแต่งไม่ใช่งานแต่งอันนี้งานเซิร์ฟครับอันนี้ของเซิร์ฟล้วนๆอันนี้ของเซิร์ฟล้วนๆไม่เกี่ยวกับเรา พอดีคิดอะไรออกเฉยๆพอดีนั่งคุยกันแล้วคิดอะไรออกก็เลยเอามาทำครับ